พี่มดขอบคุณค่ะ
ใส่บีบีกันมาส่งเลยนะเนี่ย
หมดเลยอ่ะ
มาช่วยช่วย
โอ้ตัวไปบ้าพี่โบตัวไปบ้าพี่ว่า
อะไร หึ อะไรนะ
ดูดิของผู้ชายแล้วของผู้หญิงอะ
เออรู้แล้ว
ก็ฉันให้แม่ฉันเอากลับไปแล้วนี่
ไปนะ
บอกใครอ่ะ อ๋อบอกใครอ่ะอ๋อ interview เหรอ อ๋อเขาสัมภาษณ์กันอยู่ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ไม่รอเขาก่อนล่ะเราไปทีเดียว
เพราะเดี๋ยวออกไปต้องพี่เย็นก่อน
วางไป
ออกเยอะ
โอ้ยพี่ช่วยยังไงดีวะเนี่ย
bye bye ทุกคน
บัวไปเดียวเลยเหรอรอพี่
ฮะ
รอเขาหลายรอบ
เนี่ยพยายามจะให้รอบเดียว
อุ้ยดูไม่เอามาหลายรอบ ดูบัว
อุ้ยพี่จีนไหวเปล่าอันสีเขียวว่ามันหนักมากเลย
ไม่หนักเลยอะสิอันที่อยู่ในมือหนักกว่า
จริงเหรอ
อันนี้มันลากไง
อันที่ลากมันหนักมากเลยนะ
ทำเหมือนกันเราไม่กลับแต่เราก็กลับเหมือนกันนะแต่เรากลับ5 โมงแค่นั้นเอง
ไหวไหมพี่เอาในมือมาให้หนูบ้างก็ได้นะ
ได้แต่ว่าเอาไม้ไปหน่อย
เออวันนี้วันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมเออลืม
พอแล้ว เขารอนานแต่เช้าแล้ว ขอบคุณค่ะพี่
นะ
ดี
ขอเบอร์หน่อย
นี่ออกแล้ว
ขอเบอร์ผู้ชาย
โอเคจ้า
ขอเบอร์ผู้ชาย
จ้า
ใคร
อ๋อ
<laughs> พี่อะเปิดโอกาสหนูไม่รอก็ได้ เนื่องจากเราเป็น M1 ที่อยู่ถึงอาทิตย์ที่3ใช่ไหมเราก็จะเปิดตู้เย็นให้น้องอะหยิบของในตู้เย็นกลับบ้านได้อะไรอย่างนี้
จริงเหรอ
<laughs> แต่เนื่องจากหนูเล่นเกมน้อยพี่คงให้หยิบสัก3อันก็พอเพราะพี่กะว่าจะแข่งกันหนูมี3อันเรามี5ซีซั่นใช่ปะถ้าลูกนี้ลงเนี้ยได้3กล่องเลย
ค่ะ
โยนเหรอ
หนุกดีพี่ว่าอย่างเงี้ยพี่กำลังลองซ้อมดู
พี่ก๊อฟแสดงว่านี่ไม่มีคนถ่ายจริงใช่ไหมเนี่ย
อะไรครับ
เขาไม่มีอะไรจะถ่ายเหรอคะเขาถึงต้องให้พวกเราอยู่
ไม่จริงๆมันมีมาที่เขาเตรียมมาคิดว่าไม่มีเหรอ
พี่จีนอยู่ไหนอะ
แต่ว่าแม่รอใช่ปะล่ะ
มาเนี่ยโทรเร่งแล้วเนี่ย
ป่า แต่ว่าจริงๆหนู เลือกของกลับบ้านได้จริงๆถ้าสนใจ
ไม่เป็นไรค่ะที่บ้านหนูก็ซื้อเองโอ้ยหนูสนับสนุนสินค้าเขาอยู่ละ
งั้น เอ้ย ดูแลเก่งมาก
พี่ก๊อฟขอเบอร์หน่อยกล้องตอนนี้ก็ซูมได้เลยนะคะใครอยากโทรหาพี่ก๊อฟก็เบอร์นี้เลยค่ะโอเค โห
โอ้โห
แรง
เบอร์
นี่คือซิมหนูป่ะหรือซิมที่นี่
วันนี้วันอาทิตย์บริษัทปิดใช่ไหม
ซิมที่นี่แต่ว่าเครื่องมันเบอร์มันเมมในเครื่องเลย
โอเคเปล่าเพราะพี่จะได้ไม่เมมตอนนี้พี่โทรเข้าเครื่องพี่อยู่ไง
ต้องวันจันทร์
พรุ่งนี้ไปเอาดีกว่า
ก็เดี๋ยวหนูเปลี่ยนซิมแล้วหนูก็ message มาหาพี่กลับแล้วกัน
วันนี้เท่าไหร่
ได้ค่ะ
14 15
ขอบคุณมาก
ก็ขอบคุณเราทุกอย่างนะคะพี่ก็เป็นบัตเลอร์ที่น่ารักที่สุดในโลกเลย
นะแล้ว ไม่น้องรีบกลับเราก็เล่นกันสองคนน้องไม่รีบกลับมา
แต่แฟนคลับกับแม่รออยู่อะ
เบอร์
แฟนของแม่รออยู่
ไม่ของ
มาแล้ว
ด้วย แฟนคลับกับแม่รออยู่เมื่อกี้บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวน้องรอนออกมานะคะเคยเขาตามให้กลับไปเล่นเกม
มาเราก็เล่นเกมให้โบดูเป็นคลิป นี่คือเป็นรางวัลของการอยู่ถึงสองอัน
จังกลางวันเกียรติยศ
ป่าเราหาอะไรเล่นเพลินๆ รอนชอบกินเกี๊ยวอะไร
เราต้องกินเกี๊ยวกุ้ง
เกี๊ยวกุ้งใช่ไหมมีเกี๊ยวกุ้งหมดเลย
พี่คะนี่มันน่าสงสารมากเลย
สนุกดีเราก็เล่นกันมา
ทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรครับพี่ก็จะให้รางวัลน้องด้วยการแบบว่าเอาของในตู้เย็นกลับบ้านได้ก็บอกกับพี่จีนบอกว่าพี่จำได้พี่เคยดูซีซั่นหนึ่งอ่ะคุณครูอ่ะ
อันนั้นเอากลับเอง
เขายัง เลือกของกลับเลย
อ๋อของเราไปบิ๊กซีแล้วไปช้อปปิ้ง
อ๋อเหรอ
คุณครูไปเข้าไปทางห้องบิ๊กซีแล้วก็แบบหยิบของ
มีบิ๊กซี
อันนี้เราทำนี้
อุ๊บ อุ้ย
โอ้ยอย่างนี้
ชอบเก่งจัง
เออนะพี่ก๊อฟถือว่าอันนั้นแต้มจีนแล้วกัน
ไหนขอลองอันหนึ่ง
ลองเห็นได้ลองดู ให้ลองก่อน มันต้องตรงๆอ่ะลองดู
กลัวจะไม่ตรง
ทำไมพี่ก๊อฟแม่นจังวะ
อันไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
อะไรก็ได้ลองดู
ทำไมพี่ก๊อฟแม่นจังอะ
ไม่รู้มั่วเอาไม่ได้ตั้งใจ
พี่ก๊อฟเขาซ้อมมาทั้งคืนแล้ว
เออพี่กอฟเจ๋งอ่ะ
เออเอาป่ะดูท่าสนุกไอ้บอลสักรอบนึงมาขำๆ
โหนี่เราต้องแบบทำ
ของรอนมาม้าก็
เราต้องแข่งขันเพื่อแลก
ก็รออยู่เหมือนกัน
เออของรอน
ของกินเลยเนี่ย
ไม่
แล้วของรอนมาตั้งแต่10:30
อ่า อะไรนะ
เขายังเล่นสนุกกับว่าเดี๋ยวพวกผู้ชายมาก็จะให้เล่นสนุกดีใครเครียด
บอกว่าจะมา5 โมง เออ เองก็โทรหา
โอ้เกือบแล้วอะรอน
โอ้ทีเดียวลงเลยได้ไหมเนี่ย
ปุ๊
เพราะว่าเขาจะนัดพี่ๆมากินข้าวนี่
อ่ะพี่คืน รอนรับนะ อ๋อลูกส้มมันเด้งน้อยกว่า
สงสารแต่แม่ปลาบ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนอ่ะเริ่มจากรอนก่อน5
ู
ยังไง
ลูก
อาศัย
ก็ได้อะ
อยู่
เฮ้ยเกือบแล้ว
เกือบอ่ะเริ่มจากรอนนะครับมาดูหรือเริ่มจากคนนั้นดีกว่ารีบกลับให้คนนั้นก่อน5ลูกมาลองดู ให้งั้นเอาให้น้องโบ5ลูก
อุ้ยไม่ได้ค่ะ
น้องโบ
ไม่ก็ไปอยู่แกก็ไปอยู่กับพ่อเลยดิ
ใส่กระโปรงอยู่ต้องสวย
โอ้โหดี
ถ้าแกไปก่อนแกก็
เดี๋ยวขอโยนแบบสวยๆนะ
ขอลองก่อนนะอ่ะ
ชวนพ่อออกมาเลย
นี่โยสวยๆเลยนะ
เดี๋ยว
เพราะพ่อบอกว่าจะไม่แน่อาจจะ4
เยอะเยอะ
โมงอะไรเงี้ย4-5 โมงอะไรเงี้ย
มันไม่ต้องตกพื้นก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
ไปดิ แถวตัวเองก็มีทำไมไปโยนแถวเขาทำไมล่ะ
เออโยนแถวคนอื่นทำไม
อะไรเนี่ย มันเล่นยากจัง
ถ้าไม่ลงแสดงว่าจะไม่มีโอ้ไม่เอาดีกว่า
โอ้ สวย
ไม่รู้ไม่รู้ แกรีบแกเสร็จแล้วแกก็รีบไปหาพ่อดิจะได้ให้พ่อเขาออกมาเร็วหน่อย
อุ้ย
ไปมาก็เหมือนจะไม่มีใครเขาอยู่แล้วด้วยแหละ เออ
อะไรอ่ะไอ้ลาวไม่ลงเลย
อุ้ย ต่อไปเป็นน้องรอนรอบแรกเราให้ลอง
ไปแล้วนะทุกคน
อะไรหรอ
อ่ะรอดู
โชคดี
ต้องรอรอนด้วย
เร็วๆสิ
ให้เท้าลงอีกลูก
ไม่โดน
ก็แล้วแต่ถ้างั้นอ่ะแกก็บอกแกโทรไปบอกพ่อเองแล้วกัน
สองลูก พอรอนเก่ง
เราหายไปละไม่ลงเลย
รอนจะลงสองลูกเพราะรอนเก่ง
แกอยากมารับใช่ไหมล่ะ ถ้าแกอยากมารับเดี๋ยวเขาจะได้โทรบอกพ่อ
โอ้โหวางของโคตรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ต้องโยนเบาๆแล้วก็แบบมีน้ำหนักนิดนึง มี
เอาไง
แผนการ ต้องโยนต่ำๆเตี้ยๆมันจะได้ไม่เด้ง
ทำไมเราโยงเอียงหมดเลยวะ
ต้องโยนต่ำๆมันจะได้ไม่เด้ง
เออเข้าใจ
เออ เห็นไหม
อืม
โอ้ยเกือบมากอะ
เกือบอ่ะ
อ๋อคือแกจะเอารถไปหาคันนึงใช่ไหมเรื่องของเรื่อง
ไม่เอาลองขออีกทีหนึ่ง
อ่า
แป๊บหนึ่ง เราจะรอให้ลง
ทำไมเราได้สองทีอะ
ไม่รู้
เพราะว่าเราน่ารัก
ไม่รู้เขาจะมาที่บ้านกันเลยหรือเปล่าไง
เอางั้นให้พี่โบก่อนก็ได้พี่โบอ่ะพี่โบลองอีกทีนึง
พี่ว่าเป็นผู้หญิง
เพราะพี่น่ารัก
ว่าก็มานั่งอยู่
ให้สามลูก
กว่า
เป็นเพื่อนฉันก่อนก็ได้
เราสองลูก
มาเอาคนของ
เอาจริงยังเนี่ยอันนี้ให้สองครั้งสุดท้ายแล้วเอาจริงนะจะได้แข่งจริงอย่างน้อยโบจะได้อยู่ด้วย
เอาจริง เอาจริง
โอ้ยอันนี้ไม่แฟร์นี่มันอยู่ตรงปุ่มอย่างเงี้ยแล้วมันเด้งออกอ่ะ
โอ้โหไม่ต้องเลย
เออมันก็เบี้ยวอยู่ดีเลยวะ
อืม
มันก็มี
โอ๊ย
ผมว่า
เกือบมากอ่ะ
อ่าฮะ
โอ้โหเกินแล้วร้อน
เดี๋ยวเขาก็คิดมาก
โอ้ยอันนี้ลงแน่เลยอ๋อ
แกไปพูดอะตอนนี้แกโทรไปบอกเขาว่ามันยังไม่เท่าฉันพูดเลยนะแค่ว่า
เอ อ
เป็นมงกุฎ
พ่อครับถ้าสมมุติว่าเนี่ยเป็นไวเดี๋ยวไปรับให้ก่อนไหมขนของก่อนอะไรอย่าง
เป็นมงกุฎ มันของพี่กอบเมื่อ
เงี้ยมันยังไม่น่าเกลียดไงถ้าฉันโทรไปอะแกก็รู้
วานพี่กอบก็ใส่มงกุฎ แต่ของพี่กอบว่าเป็นมงกุฎที่สวยสวย อันนี้เป็นมงกุฎพระราชาห่วยแตก
ไม่
เดี๋ยวเขาก็หาว่าฉันไม่อยากกลับไปที่บ้าน
ตามไม่ทันหรอกขาสั้น
ไม่เกี่ยวมันไม่ใช่แล้ว
จะท้าแล้วสกปรก
ขาสั้น
มันไม่ใช่แล้ว
ตามไม่ทันหรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วดูใส่เกงในไม่ได้ดู
ใส่อยู่ใส่อยู่
แกก็ถามเขาเป็นเรื่องเป็นราวเลยเออมา
นี่โชว์
ขาสั้นตามไม่ทันหรอก
ก่อนไหมมาช่วยขนของก่อนอะไรเงี้ย
ได้เลยค่ะ
แล้วก็ไปเจอกันอีกที่หนึ่งยังไงก็ต้องไปกินข้าวอยู่
โถไอ้แจ๊บยังเคยเช็ดมาแหละ เอ๊ะ
โอ้โหโยนเหรอ นิสัยไม่ดีอ่ะ
โบจะต้องกลับแล้วใช่ไหมปาไปหน้าตู้กันมันนี่โบไป
เรากลับด้วยพี่ก๊อฟ
เอานม
งั้นโบ
สุดแล้วไม่
มาถือ
เปรี้ยว
ต้องโยนก็ได้นี่
เอาเกี๊ยว
สุดแล้วไม่ต้องโยนก็ได้ใช่ไหม
เอาเกี๊ยวกุ้งซีพีเกี๊ยวหมู
จีนแพ้แล้ว
กง
ซีพี
อะไรยังไม่ได้เล่นเลยแต่เดียวแหละถ้าเกิดเราเล่นจะเห็นถึงความอ่อนของเรา
เอา นมเปรี้ยวของ ซีพี
skill ต่ำ skill ในการเล่นกีฬาต่ำ
มั่ว
กระเพาะปลา โจ๊ก อ๋อไม่เหลือเกี๊ยวแล้วอ่ะ
ดูมี inner หน่อยนะ
เฮ้ยเอาจริงอะเนี่ยให้ตายเถอะ
อุ้ย
โอ้โหโบโบใจเย็น ถึงขั้นกระชากตู้เลยทีเดียว
เอานี่ดีกว่า
ทำไมเราถึงไม่ไปเอาตู้ข้างนอกอะ
เอานี่ดีกว่า
ทำไมเราถึงไม่ไปเอาตู้ข้างนอกอะ
ถ้าเราดูข้างนอกเนี่ยนะจีน
กล่องเปล่าใช่เหรอ
ข้างในมันก็จะไม่รู้จะถ่ายอะไร
กล่องเปล่าเนี่ยเหรอหนู ไม่รอนมันกล่องเปล่าลูก จับน้ำหนักไม่รู้เลยเหรอ
เอาลงไหม วายไม่มีโยเกิร์ตรสธรรมดาแล้วอ่ะ
ไม่เอาฮะ เอาแกล้ง
มา
อ๋อ
ปะ
พี่รอนตามพี่รอน
โทษทีโทษที
ปะลอน
เราอยากกินเกี๊ยวกุ้งอ่ะ
ก็มันไม่มีอ่ะไปซื้อเองสิ
ข้างนอกมี ข้างนอกมีนี่
ไม่มียังไม่มาส่งมา
เอานี่ดีกว่า
กินก็ไปซื้อสิ
อายอ่ะมาโกยในบ้านอ่ะแอบไปโกยตู้นอกบ้านได้ไหม เอาแน่เหมือนกัน
หรือเลย
นี่เราเอาแบบพอเหมาะพอควร
ใช่เอาสวยๆ
เฮ้ยไม่
หอมปากหอม
ค่ะ
ได้จินพอเหมาะไม่ได้เพราะว่ามีคนฝากเยอะไอ้เปรี้ยว
คอ ไม่ใช่
ไปดี
ไม่ใช่
ซีแนมบูน่า
แต่เพราะเราอยู่ในบ้านแต่
เอา
เดี๋ยวดิ
พอเราออกไปเนี่ยเราจะหยิบเท่าไหร่ก็หยิบไป
อันนี้เขาหน้าเป็ดพะโล้ด้วย
นี่ไงข้าวหน้าเป็ด
เลย
เมื่อกี้พี่โทรบอกให้พ่อพี่เอากระสอบมาแล้ว
พะโล้ใช่ไหม ข้าวหน้าไก่เทอรี่
จริงจังไปไหม
เอาเราเอารถอะไรเขาเรียกรถกระบะมาดีกว่า
เอานะ เอาหน้าไก่ยากิ
ใช่ข้าวหน้าไก่เทอรี่
เออพอดีเลยที่บ้านมีรถแลน
นี่ดีกว่า
จะได้เอาแบกใส่กระบะหลัง
อันนี้โปรแกรมใหม่
อันนี้อร่อย
เกี๊ยวหมูนะเกี๊ยวหมูซีพีและซอสน้ำมันงานี้
เอานี้ ไปฝากคุณแม่อันนี้ฝากคุณแม่
ขอบคุณแม่
อันนี้ฝากพี่บอกว่าตุ๊กตาใบสวยมากเอามาแลกกันดู
เห็นแล้วเหรอเห็นของพี่รอนเหรอ
เห็นยังเห็นยัง
พี่ก๊อฟก็เอามาพี่ก๊อฟมีสองตัวในห้อง
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟบอกจะให้ดูห้องนอน
เดี๋ยวเอาไปให้ดูเศร้ามากนะต้องสงสารพี่ก๊อฟนะ
เศร้า
บอก
เฮ้ยอย่างนี้ก็
ฝากพี่สาว
แต่
เตรียมทิช
เพราะตุ๊กตาใบสวย
ยังแต่ก็
ชู่ไปซับน้ำตา
มาก
มีตุ๊กตาไม้สองอันค่ะ
ละ
ตลกอ่ะฝากพี่นุ่มหวานเพราะตุ๊กตาใบสวยมาก
เตรียมทิชชู่ไปซับน้ำตาดีกว่า
ของเราทำเป็นเกอร์รี่เบอร์รี่ได้แล้วอ่ะเยอะกว่าอีก
ไม่ใช่ของเราของพี่นุ่มหวาน เราซื้อมาให้เต็มเลยคนนี้
จีไปเอาข้างนอกนะ
เจ๋งอ่ะ
ข้างนอกก็มีใช่ป่ะ
ใช่
โอ้ยจินเอาอย่างเงี้ย
พอแล้วนะไม่เอาแล้ว
อันนี้ไปฝากมาม่าบอกมาม่าขอโทษ
จินเขิน
เอามาแล้ว
มีแล้วเดี๋ยว
ใช่
สองอันละกันโอเค
ชอบเอามาเลยเอามาเลย
โอ้ยจินถ้าจินเอาทีจินต้องเยอะกว่านี้
ป่ะ
พี่จีนเป็นคนที่ตะกะ
ตึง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 
โอ้ยไปกันหมดแล้ว
พี่กอฟแล้วพี่กอฟจะเล่นกับใครโวไม่อยู่
บายบายพี่จีน
นั่นน่ะดิ
แล้วชีวิตของเขาล่ะ
แล้ว
พี่จีนต้องอยู่คนเดียว
หนุ่มๆต้องแบบ ห่างใส่พี่ก๊อฟ
เป็นวัน
โอ้ยหนุ่มๆต้อง
แน่นอน
girl show
จิก